สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับผมช่องอีสานสไตล์อินดี้ครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพามาจุดบั้งไฟขนาดหกหุนครับพี่น้องครับบั้งไฟอัดมือเฮาครับพี่น้องนี่ครับ หัวโปโปครับพี่น้องนี่ครับ กับบรรยากาศทงหน้าที่สดชื่นครับพี่น้องมื้อนี้ครับหลังฝนตกแล้วเนาะฝนตกลิ้นแล้วไหมมาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าสิเฮ็ดจังไดเนาะเอาก่อนอื่นนะครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะมามาเบิ่งกันพี่น้องมาเบิ่งกันครับมาเบิ่งกันเร็ว ครับพี่น้องเฮากลับมาหอดฐานจุดบั้งไฟของเฮาที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนต่อไปเฮาก็สิทำการติดตั้งบั้งไฟบนฐานนะครับทุกคนมาเบิ่งกันเลยครับเป็นจังไดเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่คือฐานบั้งไฟน้อยเฮาเนาะครับทุกคนเอาเอาบันไดเถียงมาพี่น้องบันไดเถียงหน้าเฮานี่แหละครับ บ่ได้เอาเสือกมาครับมื้อนี้บ่ได้เอาเชือกมาครับเอา เอาไหลเนาะเอาสาดตำเฮานี่แหละพี่น้องมามัดเอาครับ มัดฐานมัดหางบั้งไฟใส่ฐานให้มันแน่นๆจังหน่อยนะพี่น้องเนาะถ้าปล่อยแห้งโพดนะมันจะ บั้งไฟสิเสียหลักเนาะทุกคนครับก็ต้องมัดหางติดกับหานไว้แน่นๆจักหน่อยครับทุกคนครับ อันนี้คือบั้งไฟตอกมือครับทุกคนเป็นขอบเป็นของามๆเลยครับ ก็สิของามแน่บ่งามแน่ล่ะทุกคนเพราะว่าเป็นบั้งไฟอัดมือเนาะ สิขึ้นบ่ขึ้นก็มาเบิ่งกันครับทุกคน บั้งไฟอัดมือเฮาเนาะครับเนาะ มื้อนี้มามากับหมู่ทุกคนครับนะครับเบิ่งหันตากล้องหันเบิ่งรอบหางครับหลายคนครับมื้อนี้ครับ ครับ ทุกคนครับ อยากมาเบิ่งบั้งไฟว่าซั่นครับพี่น้องโอ้ยจัดจัดซั่นดอกครับมาเนี่ยมาเบิ่งนำกันหลายๆคนครับ
เอาพี่
ไป ไปขึ้นต่อเลย
มันแบบ
ครับผมบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ อีสานบ้านเฮานะอยู่ทงหน้ามื้อนี้
กากำลังงาม
กากำลังงามครับพี่น้องครับมื้อนี้ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งกันครับนี่คือการหนุนหัวเนาะพี่น้อง หนุนหัวบั้งไฟเอาเกี่ยวแหนนเด้อห่านลอยขึ้นน้ำบ่แม่นแนวเลยนี่ <laughs> เอาบ่หนุนดีกว่ามันพอดีแล้ว
เอาแต่ค่อยเอาไว้เอาเออเอาไว้นั่นจักหน่อย
เนี่ย
พอดี บ่เอาอีก จักอันบ่พี่
จำประมาณประมาณนี้พอดีแล้ว โอเคครับทุกคนนะ โอ้อย่าดึง
บ่มันลองลองเบิ่งซิ โอเคโอเค
ไปนี่เนาะ โอเคครับทุกคนมาเบิ่งกันครับตอนจุดสิเป็นยังไงครับพี่น้องเนาะไม่รู้ว่าสิเป็นยังไงครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องติดตามกันเลยครับไปเลยครับมาเบิ่งตอนจุดครับ โอเคครับพี่น้องกลับมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเอาสร้างโจพร้อมไหมครับ พร้อมไปเอายับใจสนะ สาม สองหนึ่ง เอาไปแล้วทุกคนครับ ไปพี่น้องไป ไปอีกไป ไป ไป เอาเอา เป็นยังไงแนมไว้
คือเมียบ คือเมียบวะ
เอาเบาดี เอ้ยเบาดี เอ้ย
หัวเสียบ
เอ้ย
หัวเสียบแล้วหัวเสียบแล้วหัวทิ่มแล้ว
เอ้ย
มาได้หรอ
เอ้ยเห็นวะเห็นวะ
หัวทิ่มแล้ว
พุดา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 
หัวเกี่ยว
เอาดิพี่น้องเอาดิ
หัวเกี่ยวแล้วหัวเกี่ยวแล้วสั้นแล้ว
โอ้ ย
บอกไอ้เด้อบอกไอ้เด้อบอกไอ้เด้อ
โอ้พี่น้องครับ
สั้นแล้วสั้นแล้ว หัวเสียบแล้ว
เอาเมียบแล้วนี่โอ้คือลงไว้
เอาเมียบ
ลงลงไว้ไว้
เนี่ย
หัวเสียบ
อยู่อยู่เลยวะ
โอ้ย
หัวเสียบหัวเสียบหัวเสียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เสียบเสียบ
เดี๋ยวว่าคุณเอาคุณเอา
หัวเสียบครับ
เมียบดีเมียบดีพุดาพุดาโอ้
เอาเมียบเมียบเมียบตอนนี้เมียบ สามสองหนึ่งเป๊ะ
ครับพี่น้องเมื่อกี้กับจุดบั้งไฟเป็นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ขึ้นไปก็เมบดีครับพี่น้องแต่ว่าขึ้นต่ำทุกคนแบบว่ามันสะบัดหางครับขึ้นไปแล้วไปเกี่ยวแบบว่าสะบัดหางนะครับทุกคนครับกะตอนลงกะเอาหัวลงแน่แล้วก็เมบแน่นะครับทุกคนกะออกประมาณ หนึ่งนาทีครับเท่าไหร่ครับน้องมิกครับน้องมิกจับเวลาให้
สองวิครับผม
หนึ่งนาทีสองวิเนาะกะสิประมาณหก หกสิบสองเนาะนี่ครับพี่น้องให้น้องมิกมาจับเวลาให้กับทุกคนครับอย่าลืมไปติดตามช่องของน้องมิกนะครับช่องยังครับน้องมิกครับ
มิกกี้อีสาน Channel ครับผม
โอเคครับพี่น้องอย่าลืมไปติดตามนะครับช่องของน้องมิกครับมิกกี้อีสาน Channel ครับทุกคนครับ
ครับผม
สำหรับของผมนะครับช่องอีสานสไตล์อินดี้มื้อนี้ก็คือกับพานะครับทุกคนบั้งไฟก็ขึ้นอยู่ครับพี่น้องออกหน้าที่กลัวนะพี่น้องก็ขอจบทำนี้นะพี่น้องนะผู้ใดเขาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะทั้งช่องของผมและช่องของน้องมิกนะครับพี่น้องเนาะ
ครับผม
ขอขอบคุณครับพี่น้องขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ